มาดูนะ อันนี้ลองทำดูนะจ๊ะ แบบนี้เขาเรียกว่าไฟอ่อนใช่ไหม มันแตกต่างกันอยู่นะ มันเซ็ตตัวได้แล้ว มันเซ็ตตัวแล้ว แต่ว่ายังไม่กรอบ เออ โอ้ มันมีเวลาของมัน บอกใจเย็นๆ ใช่ไหม เอาขึ้นได้ยังเนี่ย น่าจะได้แล้วมั้ง มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว อ๋อ นี่เห็นไหม มันดังก๊อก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 แก๊ก เซ็ตตัวแล้ว ว้าว ว้าว เห็นไหม มาจ้ะ <laughs> ดูนะ กรอบเลยนะเนี่ย บีบอย่างนี้ดูน่าจะกรอบนะ เดี๋ยวลองกินดูหน่อยนะคะ มาจ้ะ มาแม่ๆ พี่ๆ ป้าๆ น้องๆ สุผู้สุคนนะคะ สวัสดีจ้า มันก็เหมือนฮอทดอกทั่วไปแหละ แต่มันเพิ่มความฟินตรงที่ว่ามันกรอบไง ตอนหล้าทอดไปอะ ยังต้นคลิปหล้าก็ลุ้นว่า มันจะฟูใหญ่บ่ เพราะว่าตอนแรกที่หล้าทำดูอะ สัปดาห์ก่อนอะ มันฟูใหญ่แตก <laughs> มันต้องทอดแบบไฟอ่อน มีเร่งมีเบาไฟนะ สำหรับหล้าทอดนะ ทำให้ฮอทดอกทั่วๆ ไปนะคะ อร่อย ต้องมาทอดกรอบแบบนี้นะ น้องวา จริงๆ มันก็เป็นกระแสมาแต่โดนแล้วจ้ะพี่น้อง ในต่อๆ แต่ว่าหล้าทันได้คิดอยาก <laughs> อื้อหือ ฟ้า มาชิมดูหน่อยเร็ว แม่เอิญชิมต่อว่ากินไปเถอะ ถ้าเอิญแม่ แม่สิว่าไงเนาะ แม่ยิ้ม แม่ก็ส่ายหน้า แม่มาชมฝีมือหล่าเร็ว ให้พี่น้องเบิ่งว่าหล่าเฮ็ดผ่านบ่นี่ กินเล่นแซ่บค่ะพี่น้อง
240 จ้ะ ต้นเดียว 199
ต้นกล้ามันเนาะยาย
สร้างต้น มันเป็นต้นเป็นต้น โอ้ มันไปดูดิ
อร่อยมาก ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทอดเป็นเหมือนกันนะ เมนูต้ม เมนูทอด เมนูย่าง ลาบเฮ็ดบ่ค่อยเก่งจ้ะ ยำ ตำ ป่น ซุปจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดเป็นอยู่ มันกรอบมาก พอมันทอดได้เซ็ตตัวมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อร่อย
โทรศัพท์มันอยู่ไหน โทรศัพท์
ไปแม่ทำให้ลูกๆกินดูนะคะ อร่อยค่ะ ทอดแบบนี้ใช้เวลาหน่อย แต่ว่าเวลากินแล้วมันให้ความรู้สึก สนุกแล้วก็อร่อยเพลินไปนะคะ บ่อมน้ำมันพร้อม แปลกมากเลย ย่องจากของเหมือนเดิม ทางสุดท้ายจ้ะ อร่อย ฮอทดอกแท่งน้อยๆอะค่ะพี่น้อง ที่หลาใส่ เพราะว่าอะไร อย่างมันใหญ่แล้วมันฟูแฮง เนาะ แท่งเท่านี้นะ แท่งเท่านี้ปกติเนี่ย ทำนี่ ทอดแล้วมันก็สิยืดออกจักหน่อย ฟูจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยค่ะ จัดนำกันเด้อ หลายคนน่าจะได้ลองแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แต่ว่าหล่าทันได้คิดอยาก นี่ มื้อนี้คิดอยากจัดเลยค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า